รีวิวเจ้า Honor X7b มือถือกล้องเทพแบตอึดเสียงโคตรแจ่มไปดูกันครับ กล่าวสวัสดีด้วยครับอยู่กับผมนะครับ CRYSIS JOE ครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ามือถือตัว Honor X7b ตัว 4G ครับ ต้องบอกเลยว่ามาช้าแต่มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคความคุ้มค่าของเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยครับ ตัวนี้ลดราคาลงมาด้วยครับ ถือว่าโคตรคุ้ม เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เริ่มจากอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยครับ สำหรับเจ้า Honor X7b ตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ในกล่องให้มาครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเครื่องต้องมีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าไม่มีก็คือไม่ใช่แล้ว ภายในนี้ครับก็จะมี เข็มจิ้มซิมครับ แล้วก็เป็นเคสซิลิโคนตัวนี้ เดี๋ยวเอามาให้ดูครับ นี่ครับเป็นเคสซิลิโคนใสแบบอย่างดีครับ แล้วก็ตัวนี้เลยครับที่เด็ดคือ Honor Super Charge 35 วัตต์ครับ แล้วก็มาพร้อมกับสาย Micro USB ที่เป็น Type C ด้วยครับ ครบเครื่องมากๆครับสำหรับตัวนี้ ซื้อไปจบแล้วไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม เยี่ยม มาดูในเรื่องงานดีไซน์กันครับสำหรับตัว Honor X7b ตัวนี้โคตรสวยเลยผมบอกตรงๆ สีที่ผมได้มานะครับคือสีเงิน Proving Silver ครับ จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือสีนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งคือเขียวมรกตครับ มาดูดีไซน์กันครับ ดูจากกล้องหลังก่อนเลยตัวนี้กล้องหลังให้มาทั้งหมด 3 ตัวครับ โดยเลนส์หลักนะครับให้ความละเอียดมาถึง 108 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็จัดมาในโมเดลกล้องแบบนี้คือสวยอยู่นะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีถาดจิ้มซิมตัวนี้ครับก็เป็นรองรับ2ซิมการ์ดครับ ส่วนพอร์ตด้านล่างครับก็จะมีแจ็ครูฟัง 3.5 มม มาให้ครับ แล้วก็จะเป็นUSB Type C ไมโครโฟน แล้วก็ลำโพงครับ ตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ ด้านข้างของฝั่งนี้ครับก็จะมีปุ่ม power นะครับที่ทำหน้าที่เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้วยครับ ตรงนี้ก็คือปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงครับ มาในส่วนของหน้าจอมาครับตัวนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้วครับ ถือว่าค่อนข้างจะใหญ่เลย แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นกล้องที่เป็นเจาะรูครับ ด้านบนก็จะเป็นลำโพงอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็นลำโพงคู่ครับ ส่วนด้านบนตัวนี้ก็จะมีอินฟราเรดนะครับ ไว้ใช้เป็นรีโมทแล้วก็ไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่เจ้า Honor X7b ตัวนี้นะครับ ถือว่าให้มาค่อนข้างใหญ่นะครับ คือ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเทียบกับค่ายฝั่งตรงข้ามนะครับ ถือว่าตัวนี้กินขาดมากๆครับ แล้วก็ให้เทคโนโลยีชาร์จไวไปด้วยครับ คือ Honor Super Charge 35 วัตต์ครับ ชาร์จแป๊บเดียวเต็มแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูเจ้ากล้องของ Honor X7b กันครับ ตัวนี้ครับกล้องหลักให้ความละเอียดมาถึง 108 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ค่า f นะครับอยู่ที่ 1.75 ครับ เลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ที่ 3 นะครับเป็นเลนส์ Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มีไฟแฟลชมาให้ 1 ดวงครับ ดีไซน์โดยรวมนะถือว่าสวยมากๆครับสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของกล้องนะครับมีโหมดต่างๆ ครบเครื่องมากๆครับเหมือนกับมือถือราคาแพงๆครับไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายภาพนะครับที่มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ด้วยครับแล้วก็สามารถซูมได้ถึง 8 เท่าครับสำหรับตัวนี้ งานวิดีโอนะครับตัวนี้เป็นถ่ายได้สูงสุดที่ 1080p ครับอยู่ที่ 30 เฟรมครับในเรื่องของงานวิดีโอสีสันถือว่าค่อนข้างชัดแล้วก็สวยงามครับมีโหมดถ่ายภาพบุคคลครับโหมดกลางคืนก็มีให้ครับแล้วก็รูรับแสงด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างของเจ้ากล้องหลังของตัวนี้กันครับ
อันนี้เรามา test งานวิดีโอของเจ้า Honor X7b ครับ อันนี้ก็อยู่สภาพแดดที่เป็นแบบ outdoor นะครับ ก็แสงประมาณนี้เลย คุณภาพไมค์นะครับก็ถือว่าเป็นไงกันบ้างครับ ก็รับฟังกันเลยครับ อันนี้คือ 1080p 30 เฟรมนะครับ
แต่ในข้อที่ต้องพิจารณาหน่อยนะครับ ก็คือตัวนี้ไม่มีการสั่นมาให้นะครับ ก็คือเดินไปนะครับก็จะสั่นนิดหน่อยครับ ส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลครับค่า f อยู่ที่ 2.0 ครับ
อันนี้ก็คืองานวิดีโอกล้องหน้า 1080p 30 เฟรมครับ กล้องหน้าก็ไม่มีการสั่นเหมือนกันนะครับ ก็สภาพที่เดิมครับคือ outdoor ครับ สภาพอย่างนี้ แสงการวัดแสงถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่า มันออกเหลืองๆนิดหนึ่ง
สำหรับตัวนี้ครับหน้าจอใหญ่นะครับถึง 6.8 นิ้วครับถือถนัดมือมากๆ แล้วก็ดูหนังนะครับสะใจแน่นอนครับ แล้วตัวนี้นะครับให้ค่าความสว่างหน้าจอมาถึง 850 nit ครับ ส่วนค่า refresh หน้าจอตัวนี้อยู่ที่ 90 เฮิรตซ์ครับ แล้วถ้าเราอยากจะประหยัดพลังงานนะครับ เราสามารถปรับหน้าจอ refresh ลงได้นะครับ ก็จะให้เลือกได้คือ 60 เฟรมกับ 90 เฟรมครับ ถ้าเราอยากประหยัดนะครับก็เลือกเป็นที่ 60 เฟรมครับ หรือว่าถ้าอยากจะใช้งานแบบราบรื่นตลอดเวลาก็ 90 เฟรมเลยได้ครับ หรือจะมีอีกหนึ่งตัวเลือกครับก็คือแบบ dynamic เลยก็คือตัวเนี้ยทาง AI ของ Honor ครับจะปรับให้เราเองโดยอัตโนมัติครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโหมดหนักๆ หรือเบาๆนะครับ หน้าจอจะปรับค่า refresh ให้เองครับทำให้เราประหยัดแบตได้ขึ้นครับ ในส่วนของงานเสียงครับ ตัวนี้ให้ลำโพงคู่ครับเป็นตัวนี้ 1 ตัวครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 1 ตัวเป็นลำโพงแบบสเตอริโอครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเพิ่มระดับเสียงได้ถึง 200%ครับ ตรงนี้เลยเขาจะแจ้งว่าเป็นโหมดเสียง 200%ครับ ก็เดี๋ยวเราไปลอง test เสียงกันครับ แรมตัวนี้นะครับให้มาถึง8 กิกครับ แล้วก็เป็นแรมเสริมอีกครับ เขาเรียกว่าเทคโนโลยี Honor RAM Turbo ครับ8บวก8ครับ เป็น 16 กิก ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับให้มาเยอะถึง 256 กิกเลยครับ สำหรับตัวนี้นะครับเลือกใช้ชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 680 ครับ เล่นเกมได้อย่างสบายครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG Free Fire นะครับ เล่นได้แบบสบายๆครับ ตัวนี้นะครับระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android เวอร์ชัน14 ครอบทับด้วย Magic OS 8.0 ครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดของทาง Honor เลยครับ
มาสรุปความคุ้มค่าของเจ้า Honor X7b ตัวนี้กันก่อนเลยครับ เริ่มจากการดีไซน์ก่อนเลยตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตรสวยเลยดีไซน์ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับตัวผมอะโคตรชอบสีเนี้ย อันเนี้ยที่ผมได้มาคือสี Hovering Silver นะครับ แล้วอีกสีหนึ่งครับจะเป็นเขียวมรกต แต่ดูสีตัวนี้ครับโคตรสวย การจัดวางแนวกล้องนะครับก็เป็นเอกลักษณ์มากๆครับ หน้าจอนะครับใหญ่สะใจครับระดับ Full HD ครับสีสันนะครับเที่ยงตรง แล้วก็ค่าความสว่างถึง 850 nit ครับ ค่า refresh หน้าจอคือแบบไหลลื่นๆ สบายเลยไถเฟซเล่น TikTok เนี่ยคือสบายตามากๆครับ แล้วก็แรมเทอร์โบนะครับเป็น Honor RAM Turbo 8+8 ที่ให้มารวมกันนะเป็น 16 กิกเลย ถือว่าโคตรเจ๋ง และกล้องหลังนะครับให้มาถึง 108 ล้านพิกเซลครับ ถือว่าถ่ายออกมานะครับทุกสถานการณ์ได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนกลางวันหรือจะถ่ายวิวต่างๆนะครับ เก็บเอามาทำภาพทำวิดีโอตัดต่อคลิปนะครับ ได้สบายๆเลยครับสำหรับตัวนี้ และเห็นบางๆแบบนี้นะครับ อัดแบตเตอรี่มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ครับ ยังไม่พอนะครับ ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จไว 35 วัตต์ คือ Honor Super Charge ด้วยครับ
ราคาของเจ้า Honor X7b ตัวนี้ครับกำลังลดราคาอยู่ครับตอนนี้คุ้มค่ามากๆ ตอนนี้นะครับเหลือราคาอยู่ที่ 5,999 บาทครับ ใครสนใจนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้แล้วก็เข้าไปกดสั่งซื้อสินค้ากันได้เลยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอตัวบ๊ายบายครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ